ขับขาน นะครับ ครั้งแรกแสดงที่หอศิลป์จันทบุรีครั้งที่สองแสดงที่จังหวัดตรัง ครั้งที่สาม แสดงที่นี่เมื่อ2 ปีก่อน และครั้งนี้ก็เป็นที่สี่นะครับก็ถือว่าวันนี้ต้องขอบคุณมากๆที่ เพื่อนน้องอาจารย์แล้วก็มิตรภาพใน Facebook นะครับ ตอนแรกก็ใจแป้วๆมาที่หมดไปหลายงาน
นึก ว่าไม่ทันไปอนุกูล
ได้รับเกียรติจาก
ครับครับไม่มา
พี่จอย
เนี่ยครับ
นะครับ
คนเยอะ
พี่จอยในที่เพื่อนๆเรียกกัน
ครับ
พี่จุ้ย
เก๋เลยครับกระเป๋าสวย
เพราะพี่จุ้ยก็เป็นถือว่าเป็น
ครับผมครับ
ไอดอลในยุคของเรา
ครับผม
เป็นบอยแบนด์ยุคแรกๆของประเทศไทย
ครับ
ให้ดูแสงหน่อยดูแสงหน่อยแสง นี่เขาหาแสง ครับพี่จุ้ยครับ ถือว่าเป็น
หอมลงดี
เกียรติอย่างยิ่งที่เพื่อนน้องมากันนะครับ ก็
ไปมาแล้ว
งานก็จะเป็น
ก็ของ
อัตลักษณ์ทางภาคใต้
ที่สอนมานุกูล
ดี งานก็จะเป็นประมาณ